สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบสอง สิงหาคม ปี หกแปด นะครับ ตรงกับวันอังคารนะครับเนาะ วันอังคารสายๆครับเนาะ ใกล้ๆเที่ยง วันนี้เป็นวันวันแม่แห่งชาติด้วยนะครับเนาะ ก็ขอให้ คุณแม่ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับเนาะ มีลูกๆก็มีลูกที่ดี เป็นที่รักของพ่อแม่นะครับเนาะ ลูกที่น่ารัก วันแม่แห่งชาติของคุณแม่ทุกคนก็มีความสุขความเจริญนะครับเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคน เป็นวันหยุดพักผ่อนของใครหลายคนด้วยครับเนาะ ใคร แต่ใครที่ยังทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ คนหยุดพักผ่อนไปเที่ยวไหนก็ขับรถขับเรือด้วยความระมัดระวังนะครับเนาะ วันหยุดยาว พรุ่งนี้ก็วันเปิดงานวันแรกครับเนาะ หยุดยาวสี่วันนะครับเนาะ หยุดยาวสี่วัน ก็ส่วนคลิปที่บ่าวสามจะลงวางแนวทางของฮานอยนะครับ ให้สีให้เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ หลังจากช่วงเช้าลงแนวทางของรัฐบาลไทยไปแล้วนะครับ <coughs> ชุดสามตัวของบ่าวสารคามนะครับเนาะ รัฐบาลไทยชุดสามตัวบน ใครยังไม่มีก็ไป ใครยังตัดสินใจไม่ได้ก็ไปลองเข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะของบ่าวสารคาม เผื่อมีตัวชอบก็หยิบจับลอตเตอรี่กันครับเนาะ จะได้มีโชคมีลาภร่วมกัน เผื่อมีโชคมีลาภร่วมกันนะครับ เข้าสามตัวตรงๆครับเนาะ ไม่แน่นะครับแล้วงวดนี้อาจจะฟุกก็ได้นะครับเนาะ จากงวดที่แล้วได้เฉียดมา เฉียดสามตัวมางวดนี้อาจจะเข้าเต็มๆเป๊ะๆก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับเนาะ ส่วนคลิปนี้เป็นของคอฮานอยนะครับ ฮานอยมีทุกวันครับเนาะ ฮานอย มีให้ลุ้นทุกวัน ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็มันเหมือนเดิมครับเนาะ มันอัดคลิปสดเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย ก็คลิปพาน้องนนท์มาปั่นจักรยานเล่นที่ สวนสุขภาพลัดหลวงนะครับเนาะ แถวๆใกล้ๆบ้านนะครับเนาะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายเสร็จก่อนกลับบ้านก็ แวะให้อาหารปลาเหมือนเดิมนะครับเนาะ ทุกครั้งทุกคลิป ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางผู้ได้ในตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะ เน้นไปที่แนวทาง แนวทางก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นนอยลาวไทยที่บ่าวสามให้ไป บ่าวสามให้แนวทางทุกอย่างครับเนาะ ให้ฮานอยลาวแล้วก็ไทยเนาะ สามรัฐสามอย่างเลย สามหุ้นเลย อย่างอื่นไม่ให้นะเนาะ ไม่มีครับเนาะ ให้แค่สามอย่างนี้ ก็ย้ำมาเป็นเพียงแค่แนวทาง ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ มีถูกมีผิดค้าเข้ากันไป ก็ย้ำนะครับเนาะ ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวัน เป็นไปไม่ได้นะครับเนาะ ถูกผิดเข้ากันไป เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับเนาะ ถ้าวันนี้ถูกใจค่อยลงทุนนะครับ ไม่ถูกใจก็ข้ามไปนะครับเนาะ บ่าวสารคามมีหน้าที่ให้แนวทางเท่านั้น การตัดสินใจเป็นของ เอฟ ซี นะครับเนาะ เอฟ ซี ตัดสินใจก็ ชอบก็ค่อย ลงทุนค่อยขึ้นเวที ไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับ ไม่มีใครบังคับท่านได้นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะดูผลเมื่อวานก่อนครับเนาะฮานอย ที่บ่าวสามให้ไป รอบห้าโมงนะครับเริ่มจากห้าโมงครับเดี๋ยวทางบ่าวสามให้ไปเผื่อมีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้นะครับเนาะ ฮานอยรวมจะเริ่มจากห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ เมื่อวานรอบห้าโมงสองตัวล่างสี่สาม สามตัวก็ห้าเจ็ดห้านะครับเนาะ เป็นเลขหามนะครับ สี่สามกับห้าเจ็ดห้า สี่สามก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะตรงๆเลยไม่ต้องกลับเลย ส่วนห้าเจ็ดห้าไม่มีครับเนาะเจ็ดไม่มีสักตัวเลย เสียดายครับเนาะ แต่ว่าถ้าเราเด่นเด่นเจ็ดน่าจะได้ห้าเจ็ดนะครับเนาะถ้าเราเด่นเจ็ดเราไม่ได้เด่นเราเด่นหกหนึ่งนะครับเนาะเด่นหกหนึ่ง <coughs> ก็มาที่รอบหกโมง <coughs> มาที่รอบหกโมงนะครับหกโมง สองตัวล่างห้าหก สามตัวบนก็ ศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับ ห้าหกกับศูนย์เจ็ดหนึ่ง ห้าหกเราไม่มีนะครับเนาะห้าหก ศูนย์เจ็ดหนึ่งก็ไม่มีนะครับเนาะเสียดายมาก ห้าหกไม่มี ศูนย์เจ็ดหนึ่งก็ไม่มีถ้าเป็นศูนย์หกหนึ่งละเต็มเต็มนะครับเนาะเต็มเต็มแน่นอนตัวเน้นเลยนะครับเนาะ แต่พี่เขาออกศูนย์เจ็ดหนึ่งเสียดายมากครับเนาะเสียดายอย่างแรงเลย ศูนย์เจ็ดศูนย์หกหนึ่งให้หน่อยก็ไม่ได้นะเนาะจะได้อีกเด้งหนึ่งซะหน่อย เป็นตัวเน้นซะเลยพี่เขาเป็นเจ็ดหนึ่งแทน เราขาดไปแต้มหนึ่งครับเนาะพี่เขาเจ็ดหนึ่ง ได้แต่เสียดายนะครับเนาะมาที่รอบหนึ่งทุ่มนะครับรอบ วี ไอ พี ที่หลายคนเรียกกันครับเนาะ สองตัวล่างก็หกสี่ สามตัวบนก็ศูนย์หนึ่งเจ็ดก็ตัวเดิมนะครับเนาะตัวเดิม รอบหกโมงศูนย์เจ็ดหนึ่ง รอบหนึ่งทุ่มก็ศูนย์ หนึ่งเจ็ดก็ตัวเดียวกันนะครับเนาะสลับแค่หลักสิบหลักหน่วย สรุปแล้วก็เลขตัวเดียวกันฮานอยอย่างนี้ครับที่ผมพูดประจำว่า ออกแล้วออกได้อีกนะครับ ไม่ต้องข้ามเป็นวันพรุ่งนี้เอาวันเดียวกันนี่แหละครับเนาะก็นี่แหละครับที่ผมพูดประจำ อาจจะไม่ใช่ทุกวันแต่ก็มีเห็นอยู่เรื่อยๆนะคอฮานอยรู้ดีครับเนาะ คอฮานอยรู้ดี แต่ยังดีนะหกหนึ่งเราได้ไปเด้งหนึ่งไอ้หกสี่เราได้ไปเด้งหนึ่งนะครับหกสี่ตัวเน้นเลยครับเนาะตรงๆเลย แต่ศูนย์เจ็ดหนึ่งเราไม่มีครับเนาะ วันนี้ก็ สะดวกจดจดไว้นะครับสะดวกจดสะดวกแคปก็อะไรแคปรอแคปเหมือนเดิมนะครับ ลงให้แคปทุกคลิปนะครับพยายามฟังให้จบนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็เด่นห้าเด่นสามนะครับมีลุ้นเหมือนเดิมนะครับเนาะก็เป็นย้ำเป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิมนะครับ วันก็ได้สองเด้งไปพอได้ค่าน้ำพริกปลาทูนะครับเนาะค่ากะปิน้ำปลาไป วันนี้ก็ลุ้นกันต่อนะครับเด่นห้าเด่นสามนะครับวันนี้ จับคู่ให้สองศูนย์ สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ ทวนอีกครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้เด่นห้าเด่นสามจับคู่สองศูนย์ สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สี่ศูนย์ ห้าศู ศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ นะครับแปดคู่ แปดคู่นี้นะครับก็ให้เน้นไปที่ ห้าศูนย์ ห้าสาม แล้วก็สามศูนย์นะครับ ห้าศูนย์ ห้าสาม แล้วก็สามศูนย์ สามคู่นะครับเนาะเป็นคู่เน้นชอบที่สุดในวันนี้ ดูสิจะเป็นไงจะฟุกเข้าเหมือน เมื่อวานเมื่อวานเซิร์นไหม เมื่อวานเซิร์นแล้วก็ได้ตัวเน้นไปนะครับเนาะเมื่อวานก็ได้ไปอีกตัวเน้นอีกตัวเน้นเข้าติดต่อกันสองวันนะครับเนาะ ก็ ส่วนชุดสามตัวนะครับเนาะก็มีสี่ชุดเหมือนเดิม วันนี้มีสี่ห้าศูนย์ สี่ห้าสาม สี่สามศูนย์ สี่สามสองนะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่สี่ห้าศูนย์ สี่ห้าสาม แล้วก็สี่สามศูนย์นะครับสามชุดนะครับเนาะ สี่ชุด เน้นให้สามก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ครบถ้วนเนาะสำหรับทาง ฮานอยวันนี้นะครับเนาะทั้งชุดสองตัวและชุดสามตัวนะครับ สำหรับคอฮานอยก็จัดไปครับเนาะจัดไป ถ้ามีตัวชอบก็จัดไปนะครับเนาะ วันนี้วันหยุดนะครับเนาะ วันแม่ ตรงกับวันแม่แห่งชาตินะครับ วันหยุดพักผ่อนใครหลายคนนะครับเนาะ พักผ่อนเอาแรงพวกนี้สู้งานกันต่อนะครับเนาะก็ตอนเย็นก็ลุ้นฮานอยกันนะครับเนาะตอนเย็นลุ้นฮานอยกัน อ่ะก็เหมือนเดิมนะครับเนาะท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้ เผื่อฟุกเข้าอย่างที่บอกครับเนาะห้าศูนย์ ห้าสาม สามศูนย์ถ้าไม่ชอบข้ามไปนะครับหรือหาตัวใหม่ได้เลยเนาะบ่าวสามเน้นไม่แม่นชอบตัวอื่นมากกว่าก็ลุยเลยครับเนาะ นอกเหนือจากสามคู่นี้ก็ดูเอาครับเนาะชอบคู่ไหนจัดไป แต่ถ้าไม่มีตัวชอบข้ามไปนะครับชมเพื่อความบันเทิงฮานอยมีทุกวันครับเนาะไม่ต้องใจร้อน ใจเย็นๆครับเนาะใจเย็นๆประมาณนี้ก็ฝากไว้คลิปนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ